อยู่ในบ้านหรืออยู่หลังบ้านก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
อะไร
มันจะอยู่ข้างหลังเหยียบหญ้าคอแกะคอเก็บ
หน้าเหมือนไอ้ต้นมีรถเปล่าวะ
โอ้ไอ้เหี้ยกูไม่น่าวิ่งมาเลยผีลืมเลย
เอาให้ยิงคนไม่ให้ยิงโล่ไอ้ควาย ยิงโล่กูใหญ่เลยสุด
สากนะสเต็ปสากแม็กเยอะเอาโล่แตกไว้ก่อน
สเต็ปกูเลยนั่นน่ะ
อย่างน้อยก็เอาโล่แตกไว้ก่อนอ่ะ
สเต็ปสาดมั่วนะ
โล่อย่างเดียวเลยอ่ะ
ไม่ถ้าตั้งโล่ก็อย่างน้อยก็เอาโล่แตกให้ก่อนอ่ะ
ไอ้เหี้ยแทนที่จะยิงคนเสือกยิงโล่ จะเหลือเหรอรอดตายดีไหมนะ
ไม่ยิงไม่ได้ยิงยังไงวะต้องรอมันออกซ้ายออกขวาแล้วเขายิงอ่ะเหรอ
ไม่
มัน
ยิงไปเรื่อยๆยิงไปเรื่อยๆยิงโล่ไปเรื่อยๆเลยถ้าเรามีที่หลบอ่ะเราก็ยิงโล่ไปเลย
ใช่ ต้องรอมันน่ะ
แต่ถ้าเราไม่มีที่หลบเราวัดกับมันอ่ะเราก็ต้องดูว่ามันจะออกไหมอ่ะเล็งรอไหม
มันต้องดูเหลี่ยมด้วยเว้ย
ไม่ต้องเล็งรอก็ได้กระโดดกระโดดก็ได้เดี๋ยวมันออกเราก็ค่อยยิง
ถ้ามันคิดว่าจะยิงโล่มันต้องเป็นซีแม็กเท่านั้นน่ะ
เกมวิ่งมาบ้านเล็กตัวนึงเข้าฝั่งบ้านเล็กกูยิงไม่ได้
แบมบี้ไอสัตว์-1อุ้ยกล้องของไกด์ด้วย
ต้นมีรถวะอยากขนของแล้ววะ
ไม่มีไม่มีไม่มีดูแล้วไม่มี
โอ้
เฟซเปล่าอ่ะ
ย เงินเอียดเลยเนี่ย ของอะ เปล่ามีปะ
ไม่รู้ ไม่อยากชอบแม่งอ่ะพูดมากรำคาญ มันแก่ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้
บ้านดำตัวไป
สัตว์ตัวนี้ไม่มีไนท์การ์ดนี่หว่า
โอ้ยเยี่ยมันลุกพุ่มนะวิ่งขึ้นมาโอ้ย ไปจริงใครจะไปกินมันนี้นะ
อยู่ไหนกูยิงเอง
มนุษย์พุ่มอ่ะ บ้านดำอ่ะวิ่งเข้าพุ่มไปเลย
โอ้โห
บ้านดำพุ่มอย่างเยอะอะไม่รู้ว่าอยู่พุ่มไหน
เห็นไอ้เฮียนั่นน่ะเห็นเพื่อนกูมันใส่แรมสี่แถวว่ะไอ้เจม
ไม่ถึง
มันใส่ยังไงวะ ต้องเป็นบล็อกเดียวกันหมดเลยใช่ไหม
สี่แถวเลยเหรอ
เป็นบอร์ดมัน
แล้วบล็อก
อ๋อ
ไอ้แล้วแรมนี่8 จิกนะครับ สี่อันน่ะ
32
มันใส่อ่ะ
ครับใช่ใช่มันอยู่ที่บอร์ดด้วยถ้าบอร์ดมีที่ใส่มันก็ใส่ได้หมดอะ
ไอ้เหี้ย
ยกคอมมาดิยกคอมกลับบ้านเลย
เหี้ย
ตีตีก็แอบไปดึงสักแรมเลย
แอบไปดึงสัก
โคตรเยอะเลย
ออกออก
ตัวเนี้ย
เออแอบไปดึงสักตัวเอ้ยเพื่อน
ดึงมาก็ใส่ไม่ได้อีก
ขอดูหน่อยอย่างเงี้ยดึงแรมมาสักตัว
<laughs> ดึงมาใส่ไม่ได้อีกเออ
ดึงมาก็ใส่ไม่ได้อีก
เหมือนเดิมอ่ะกาก
เอาของตีมันสองอันไม่ใช่เหรอ
ของกูบอร์ดเก่าแล้วไอ้เหี้ยก่อนน้ำเนี่ยบอร์ดมันไม่ดีแล้วเดี๋ยว เอาแรมก่อนแล้วค่อยเอาบอร์ดถ้าแรมยังกระตุกอยู่ก็คง CPU ก่อนมั้ง ค่อยบอร์ด
แล้วไปลง Windows ใหม่ยัง
ลงมาแล้วนี่ไง ลงเองด้วย
ดีขึ้นไหม
พี่เขามาลงให้ โหลดมาจากในเว็บ
เหี้ยกว่าเดิมอีกก็บอก
หึ ดีขึ้นกว่าเดิมไหม
ไม่รู้ว่ามันก็โอเคนะ มันก็เหมือนเดิมอ่ะมันก็ไม่ได้แบบที่ไปถึงกับลื่นลื่นปืดอ่ะเพราะว่ามันไม่น่าจะใช่อ่ะ
บอซีมันกินเกมกินสเปคอะ
อาจจะแรมไม่พอแหละเออต้องรอดูที่แรมก่อน
มันไม่น่าจะเล่นซื้อหรอก
อย่างที่ต้นบอกกันแหละน่าจะเป็นที่แรม
เครื่องกูจะตอนก่อนตอนที่เครื่องกูเป็นจริง
ปกติแรมสี่มันก็น่าจะโอเคแล้วนะ ถ้าคอมไม่ได้เปิดอะไรเยอะแยะ
<laughs> กูลืมกด stop ไป